มื้อฟื้นฟูหลังออกกำลังกายนะครับ มีข้าวโอ๊ตและจมูกข้าวสาลี ต้มเป็นซุปแบบนี้มานะครับ น้ำมัน Olive Oil Plus แล้วก็ soy protein isolate 1 สกู๊ป เก๋ากี้แห้ง superfood รวมนะครับ ถั่วลิสง ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมธัญพืชนะครับ ใส่ soy protein isolate ลงไป ผงโกโก้ ธัญพืชรวม หลังจากปั่นละเอียดแล้วใส่ Olive Oil Plus ไป 5 บีบ เทียบเท่ากับ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซุปข้าวโอ๊ตและจมูกข้าวสาลี กดปั่นอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้เท่านั้นแหละครับ ครึ่งเหยือกนี่ รู้เรื่องเลย ฟื้นฟูร่างกายเสริมสร้างโปรตีนซ่อมแซมเป็นอย่างดี รสชาตินี่สุดยอดละมุนละไมเลยครับ เยี่ยม